สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลหลังโกรายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP บวกนะครับเมื่อคืนก็โตริโนชนะ 1-0 นะครับได้กินครึ่งยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามอาจารย์นะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันมาที่ kendokoty789 ได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับหรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับแอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับหรือว่าใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Ken Dokoty ครับหรือใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันหรือทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันนะครับกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้มี1คู่1ตัวเองนะครับ บอลน้อยครับ เราไปพบกันเลยครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากอังกฤษพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสครับ ไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับ ชนะ 4 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปารีสนะครับชนะ 4 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับมี 4 นัดเป็นแมนซิตี้เสมอปารีส 0-0 ปารีสเสมอแมนซิตี้ 2-2 แมนซิตี้ชนะปารีส 1-0 และนัดล่าสุดที่เจอกันกันเป็นปารีสแพ้แมนซิตี้ 1-2 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอาจารย์มองว่าพวกเขายังคงรักษามาตรฐานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะครับเพราะ 10 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยได้ถึง 8 เกมด้วยกันและมีหลุดแพ้ไปเพียง 2 เกมเท่านั้นถือว่ามาตรฐานคงเส้นคงวา จริงๆนะครับช่วงนี้ ส่วนทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอาจารย์มองว่าพวกเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพราะ 10 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยได้ถึง 7 เกมด้วยกันและมีหลุดแพ้ไป 3 เกมเท่านั้นถือว่าฟอร์มยังดูดีพอๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าบอลถ้วยนี้รอบนี้ที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับในนัดแรก ก็เป็นแมนซิตี้นะครับที่บุกไปชนะปารีสมาได้ก่อนถึงถิ่น 2-1 ก็ถือว่าพวกเขากำความได้เปรียบกลับมาเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้แมนซิตี้เองนะครับได้กลับมาเตะในบ้านบ้างนะครับจึงมองว่าไม่น่าจะกดดันมากนักนะครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แมนซิตี้นะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวครับครึ่งควบลูกบวก94ต่อกับเสียน้ำ89ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนซิตี้ไปดีกว่าครับวันนี้ อาจารย์มองว่าแมนซิตี้นะครับวันนี้กำความได้เปรียบไว้ได้หมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกอร์ที่นำอยู่ 2-1 ในนัดแรกเรื่องของความสดของนักเตะนะครับที่นัดก่อนนะครับในลีกที่เจอกับพาเลซก็ใช้สำรองลงหลายตัวเลยทีเดียวนะครับและวันนี้พวกเขาได้กลับมาเตะในบ้านอีกจึงมองว่าวันนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไรมากนะครับที่เขาจะเก็บชัยเหนือปารีสได้อีกครั้ง1เม็ดอาจารย์ว่ามีแน่ครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลครับที่อาจารย์ให้วันนี้นะครับก็คือ ให้ต่อแมนซิตี้ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ @kendokoty789 นะครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับหรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ